สวัสดีครับวันนี้ก็มาร้านพา นะครับยำแซ่บนะครับวันนี้ครับนี่ครับมานี่ครับนี่ ครับก็แซ่บที่สุดใน ที่ผมมากินกันนี่แหละครับอยู่ทุ่งศรีเมืองแหละครับนี่ครับ นี่นะครับนี่ครับบรรยากาศแล้วครับนี่ครับทั่วไปแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับวันนี้ก็มาพอแล้วครับผีผ้าไปแล้วครับผมกำลังเห็นเลยครับ นี่ครับ ผมก็สั่งไปแล้วล่ะครับสั่งไป ยำมาม่านะครับตอนนี้กำลังทำ หอยแครงให้คนอื่นอยู่ครับ เดี๋ยว ดูวิธีการทำนะครับ
เกาเหลาแรกปะ
นี่นะครับขั้นตอนแล้วครับนี่ลวกแล้วครับลวกเส้นแล้วครับ
อะไรคะ เหนื่อยแล้วเหรอ รอนั่งพักบนรถ
สลัดน้ำนะครับ ครับใส่มาม่าแล้วครับ สั่งมาม่า2 ห่อแล้วครับผม เอาอิ่มครับ นี่ก็น้ำยำแล้วครับทำมาแล้วครับเฉพาะสูตรแล้วครับผม ครับใส่ผักแล้วครับ เครื่องเคียงนะครับ
โอ้หน้าวัดโอ้ยหมดแล้ว
นี่ครับ เสร็จไปแล้วครับนั่นครับออเดอร์ลูกค้าสั่งไว้แล้วครับ นี่แหละครับมาม่าผมเสร็จแล้วครับนี่ครับได้แล้วครับ
มึกกุ้งแล้วค่ะ
นะครับ ภรรยาอยากกินปลาหมึกกับกุ้งเหรอครับ ใช่ไหมคุณปลาหมึกกุ้งใช่ไหม เออ นะครับ ภรรยานางสั่งเหรอครับนี่ครับ มาเองครับวันนี้ ครับมาม่า2 ห่อแล้วครับจัดหนักครับผม ครับเสด็จน้ำเหรอ การปรุงนะครับด้วยความชำนาญนะครับสีสันมันจะออกสวยๆนะครับ
บ่พริกเนาะค่ะเนาะ
ครับ บ่พริกครับ นี่ครับ เพิ่นมีพริกอยู่ด้วยครับ แต่ว่าบ่เอาครับ มันเผ็ด นะครับ น้ำยำแบบไม่เผ็ดนะครับ มันน่ะผมซื้อไปมันเผ็ดครับ เพิ่นกินบ่ได้ครับ มันเผ็ด
แสดงว่าน้องบ่ฮู้จักมันบ่ครับ
น้องฮู้อยู่ครับ เพิ่นว่าน้ำยำเผ็ด น้ำยำ น้ำยำเผ็ดครับ น้ำยำบ่เผ็ดเบิดครับ แล้วแต่ตัวนี้ก็เลยเอาโลด เพื่อมันกินได้กินบ่ได้ครับ
กินบ่ได้เด้
แม่น
บ่กินเผ็ด
แม่นครับ
เผ็ดอีหลีเลยค่ะ
นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่สนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับ อยู่มาตั้งหลายปีแล้วครับ ครับผม